The Journey My Path.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอนี่กันที่วัดย่าแฟง ก่อนอื่นเลยเราเริ่มต้นกันที่ MRT วัดมังกรนะคะ วัดย่าแฟงเริ่มเป็นที่รู้จักจากละครช่อง 3 เรื่อง คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ สำหรับวัดย่าแฟงเป็นวัดเล็กๆที่เดินทางง่าย เราสามารถใช้ทางออก 1 หรือทางออก 3 ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดินไม่ไกลเปิด Google Map ได้เลย หรือจะใช้บริการพี่วินจักรยานยนต์ก็ได้นะคะ แค่ 20 บาทค่ะ เพียงไม่กี่นาทีเราก็มาถึงหน้าวัดแล้ว วัดจะอยู่ตรงข้ามกับสน.ตำรวจพลับพลาไชย วัดย่าแฟงหรือวัดคณิกาผลสร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 3 ย่าแฟงเป็นที่รู้จักกันในฐานะเจ้าสำนักโสเภณี โดยสำนักนี้ตั้งอยู่บริเวณเยาวราช ซึ่งจัดได้ว่าสำนักของย่าแฟงเป็นซ่องชั้นสูง ต่อมาในปีพ.ศ. 2376 ย่าแฟงและหญิงในสำนักได้ร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้น พอเราเดินเข้ามาภายในวัด ขวามือจะพบกับอุโบสถหลวงพ่อทองคำ ให้เราไหว้ในอุโบสถก่อนนะคะ จากนั้นไปต่อกันที่วิหารหลวงพ่อองค์ดำหรือหลวงพ่อทองดำ ภายในวิหารจะมีรูปปั้นของย่าแฟงอยู่ด้วยนะคะ พอออกมาจากวิหารให้เรามาหยิบชุดไหว้ย่าแฟง เพียงชุดละ 100 บาท เมื่อได้ชุดไหว้แล้วให้เราเดินไปทางด้านหลังอุโบสถ จะมีที่เก็บอัฐิรวมถึงจุดไหว้ย่าแฟงอยู่หลังอุโบสถพอดี เราเลือกไปในวันธรรมดานะคะ เพราะคนจะไม่เยอะมาก ในการมาไหว้ย่าแฟง เราจะไม่บนบานศาลกล่าว แต่เราจะเป็นการขอพร เรื่องคนอุปถัมภ์ เรื่องความรัก เรื่องโชคลาภและการงาน ทุกคนที่มาไหว้ย่า เรารับรู้ได้ว่าทุกคนมาด้วยใจ รักและศรัทธา และกลับไปพร้อมกับรอยยิ้มและความอิ่มเอิบใจ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ แล้วในคลิปหน้าเราจะพาไปเจอนั่นเจอนี่เจอสิ่งดีๆที่ไหน ต้องคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังกันจนจบนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ